กริปที่สวยนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มายืนตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะกริป มาด้านนี้ก็ได้นะเห็นไหมฮะกริปที่สวยคือหนึ่งมันเกี่ยวกับข้อศอกด้วยเอโบตรงนี้มันจะได้แนวดิ่งนะครับ คำว่าแนวดิ่งนะครับ บางคนบอกนี่ไงตรงไม่ใช่นะฮะเพราะข้อมือตรงนี้มันจะกว้างกว่าตรงนี้ถูกไหมครับ ที่ตรงมันคือตรงนี้นะครับเราต้องดูฮะดูคิวครับมันจะเป็นเส้นตรงกับตรงนี้ข้อศอกเรา ตรงคือตรงนี้ ไม่ใช่อย่างนี้ อย่างนี้วกเข้าเห็นไหมครับมันเข้าตรงนี้ นี่คือตรงตรงนี้สตีฟก็ไม่ใช่สตีฟบิดอย่างนี้ ตรงคือตรงนี้นะครับ เนาะอันนี้คือสมบูรณ์แบบแต่หายาก ขอให้ไปได้แนวดิ่งแล้วกัน เนาะการส่งคิวทุกครั้ง ส่งเสร็จหลังมันจะปิดขออภัยไม่ใช่ทุกครั้งลูกเบาๆลูกเคาะไม่ต้องปิดกิฟ เช่นลูกอย่างเงี้ย ใช่ไหมใหญ่ <laughs> ถ้าปิดกิฟมันเร็วหมดเงี้ยลูกนี้เราจะเคาะแดงกินดำพื้นที่กินแดงกินดำเนี่ยมันมีประมาณครึ่งตารางคืบ เนาะ แต่เราจะเป็นต้องเคาะเช่นมันมีลูกขวางแล้วแทงจุดอื่นไม่ได้ อย่างเงี้ย วิธีเคาะอย่างเงี้ยเราอย่าไปปิดกิฟนะถ้าเราปิดกิฟจะเป็นอย่างนี้ถึงเราดึงสั้นก็จริงนะเราปิดกิฟ เป็นไงครับ เนาะปิดกิฟเสร็จเนี่ยคำว่าปิดกิฟมันสร้างอัตราเร่งสร้างความเร็ว คุณช้าไม่ได้เพราะ คุณจะ ให้มันช้าได้ต่อเมื่อคุณต้องเหมือนเข็นคิว รูปกริปยังไงเริ่มต้นจุดสิ้นสุดตรงนั้นไม่จำเป็นต้องชนราวนม เพราะเราไม่จำเป็นต้องใช้แรง เข้าใจไหมครับเช่นอย่างนี้ เนาะผมจะเคาะกินดำเนาะแล้วก็สาวฮะ ไม่ต้องปิดกิฟ โอเค ประมาณนี้